เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยไฟได้ไฟนะสะพานเหล็กอ่ะ
ชนเลยชนเลย
ชนเลยชนเลยชนเลย
มาดิมาดิมาดิ มา ออกมาเล่นสามแยกได้ปะ
เลยสะพานเหล็กเลยสะพานเหล็กมันหนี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 
เฮ้ยหนีเฮ้ย
มันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
กบเขียวกบเขียวกบเขียว
กบเขียวกบเขียวกบเขียวเอาได้ครับกบเขียว
ไม่เอาคันเดียวโฟกัสคันเดียว
เอากบเขียวนี่เอากบเขียวนี่เอากบเขียวกบเขียวกบเขียว
ล้อแตกล้อแตก
อย่าเพื่อน
คันเดียวปิดไวสะพานเหล็กไหนวะไอ้เหี้ย
อุ้ยคนหลุดคนหลุดเอ้ยไอ้รั่วมึงหลุดที่อะไรรั่วเฮ้ยไอ้รั่ว
เลย
คันเดียวนะคันเดียวนะเอาคันเดียวนะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันมาชนมันมาชนมันมาชน
นี่เล่นเลยไม่ต้องกลัว
น้ำใต้สะพาน
แตกหัวแตกหัวแตกทีนึง
เฮ้ยฟังกูขอหนึ่งขอ
หัวแตกหัวแตกนาโนแตกแล้วนาโนแตกนาโนแตก
แบ็คไปไว้บีบ้านมันนะบ้านแบ็คไอ้ตรงสบายมันหนีมันหนีมันหนีไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันหนีมันหนีมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
โดนน้ำไหล
ไม่ต้อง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 ไว
ใครไปรับแบ็คไหมใต้สะพานใต้สะพาน
ใต้สะพานเห็นไหม
ไปหน่อยนะไปหน่อยดันไปช่วยแบ็คหน่อยน้ำพัดกู
เฮ้ยอย่าลืมนะว่าอย่าไปไว้กับมันหน้าบ้าน
มันกูว่าจอดซ่อมขวาขวาขวา
มันซ่อมได้เรื่อยๆนะไม่บ้านมันเราเสียของนะระวังนะกระสุน
นี่มันซ้ายเพื่อน
อย่าไปยิงกวนกับมันหน้าบ้านเยอะๆนะ
มันว่ามันจอดซ่อม
ตัวนึงนะนาโนมันแตกตัวนึงผมไปแล้ว
เออมีรถสีดำอยู่ซ้ายมือรถเชี่ยอ๋อไม่น่าใช่
มีเฟอร์เก่าไอ้เฟอร์
ไม่ต้องไปวัดกับมันนะเว้ยแย่หน้าบ้านเราเปลืองของ
รถ
ข้างบ้านอ่ะ
ไม่ออกมาโซนก่อนโซนก่อนใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยช่วยไอ้ใหม่นี่มันคว่ำตรงไหน
กูโดนแล้วหลังบ้าน
ไอ้ใหม่โดนไอ้ใหม่ไม่
บ้านมันเล่นได้ไอ้ใหม่ตกนะใหม่ตกนะ
ไม่ทิ้งคน
ไม่
ใหม่ตกไอ้ใหม่ตก
ไม่ทิ้งคนไม่ทิ้งคน
มาเลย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  มาให้หมดบัฟเลยหาเกี่ยวเลยหาเกี่ยวเลยไม่ต้อง
ไปดิไปดิ
ไอ้ใหม่มีคนลองซ้ำมึงบอกนะ
ไม่รับไอ้ใหม่ขึ้นรถได้รับไอ้ใหม่ขึ้นรถได้มันหนีมันหนี
ที่เหลือเกี่ยวเลย
ไปเผารับไปเผารับไปเผา
รับไอ้ใหม่ขึ้นรถหน่อย
มีรถความอยู่มีรถความอยู่มีรถความอยู่
ขึ้นมาใหม่ใหม่ใหม่ขึ้นมาใหม่ใหม่ใหม่
เกี่ยวเลยที่เหลือหาเกี่ยวเลย
เฮ้ย KOD ไอสัตว์มันจะเอารถมาขับทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แป๊บซ้ำมันเอาอยู่
เหี้ย
พี่จอสะดุ้งพี่จอสะดุ้ง
โดนว่ะไอ้ใครก็ได้รับใหม่หน่อย
กูโดนชน
ไม่อยู่ไหนไหม
เมื่อกี้เบอร์ได้ไหม
เนินข้างบ้านเนินข้างบ้านไอ้ไหมอ่ะ
มากลางบ้านมีนะเลโบนะพี่ตำรวจด้วยไอ้เหี้ยพี่
ไอ้กี้เบอร์มันออกมาเลย
เฮ้ยมันมีแลมโบขาวด้วยนะดูดีๆนะ
เล่นเล่นไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยรถนักท่องเที่ยวใครวะเนี่ย
เขียวกบเขียวไปอ่ะ
เขียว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 
เหี้ยแบ็ค
เอาซุนนะ
รถล่าฝันรถล่าฝัน
รถคนปั่น
ไอ้เหี้ยเกลดีมขับมาใกล้ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นาโนนาโนแตกนาโนแตก
ฝัน
ต้องเลยต้องเลยลงเลยลงเลย
บีมาหน่อยบีมาหน่อยบีมาหน่อย
ริวไปส่งไอ้ริวดิส่งไอ้ริวไม้แรกดิไปส่งไอ้ริวไม้แรก
อย่าโลภ
อ่ะแล้วมึงให้มันลงตรงนี้มันจะซ้ำใครอ่ะไม่เห็นมันว่ะ
เลี้ยงไอ้เลี้ยวเลี้ยงไอ้เลี้ยวเอ้ยอย่าตกอย่าซ้ำเลยเฮีย
ริวเดินตรงไปริวเดิน
ยิงโค้งยิงโค้งหน่อยดิยิง
ไม่ต้องตกไม่ต้องตกใจเฮียไม่มีใครทำอะไรเฮีย
ส้มอะไรตรงนั้นแหละครับโอ้โหรั่วเลย
ไปมาเข้าวงอีกมาเข้าวงอีกมาเข้าวงอีก
มูตก EP 1มูตก EP 1
ไอ้เซ็นไม้ลงเลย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 
เอ้ยไอ้มู
เซ็นไม้ลงเลยถือศพเปลี่ยนปืนเลยได้
นาโนอีพีแตกเอ้ยนาโนแตก
ไอ้เซ็นมีลงเลยเซ็นมีลงเลยเซ็นมีลงเลย
ระวัง
เซ็นมีลงเลยเซ็นมีลงเลยเซ็นมีลงเลย
หาโพซิชั่น
เฮ้ยขยายเสียงกูหน่อยเซ็นมีลงเลย
ก่อนยิงไปก่อน
สั่งดิสั่งดิสั่งดิ
ไอ้ปืนมันเล่นแถวนี้ได้นะปี
ตายตายดึงศพไปดิดึงศพไปดิ มาปิดดิไปสวยไหม
ไม่ได้เกิดว่ะ
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไปอีกนิดเอาศพไปอีกนิดเอาศพไปอีกนิดไอ้หน่อย
เฮ้ยเฮียบอลมันเล่นไม้ทำไมอีกวะอู้ ไหวไหวปะวะ เฮ้ยมึงบอกเพื่อนอย่าลืมตำแหน่งเฮียบอลบอกให้เล่นปืน
เล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อย เฮ้ยไม่โอ้ไม่เล่นปืนกันเลยว่ะหมูลั่นไปหมูลั่น
เฮ้ยเฮียบอลเล่นปืนดิเฮียบอลเล่นปืน
มึงเลยให้แหลกโหล
ไอ้ซูเปอร์เล่นไปเล่นไปเล่น
หน่อยดึงเพื่อนหน่อย MK ดึงเพื่อนหน่อย MK ดึงเพื่อนหน่อย MK ดึงเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
คนหลังบ้านเราเฮ้ยมึงช่วยดูหน่อย
เบอร์ดี้ตัวไล่นายเบอร์ดี้
ไปถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
ไปไปไป
ถือโซ่ไปถือโซ่ไปถือโซ่ไป
ถือศพเปลี่ยนปืนเบ้สั่งด้วยถือศพเปลี่ยนปืนในไฟสั่งด้วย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 
ดันขึ้นไปอย่าให้มันจับศพเพื่อนเราดันขึ้นไปเลยถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย
มาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อยตรงแลมโบกูตรงแลมโบกูมาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
ซ้ำเลยนายซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ขึ้นมาเดิน
ไอ้พี่มาดูศพหน่อย
ถือศพเล่น
มาเลยมาเอ้ยหัวฟ้าหัวฟ้าซ้ำเลย
ไล่หมุนมี
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดิน
ฟอร์เมลยิงฟรีคันนึงเป็นรถ
แลมโบแลมโบขาวแลมโบขาวแลมโบขาว
มาด้วยปัดโดนเฮ้ยมีคนจะแย่งศพ
อย่าไปสนใจหนึ่งหนึ่งอย่าไปสนใจหนึ่งหนึ่ง
กูยิงให้กูยิงให้หัวฟ้ากูยิงให้
ไปตายเยอะตายเยอะไอ้กายถือส้มดิกาย
ซ้ำซ้
ข่าวนะแลมโบข่าว
ำถือศพหน่อยศพเยอะศพเยอะตรงกลางอ่ะศพเยอะ
ไปตรงกลางศพเยอะจัดเลยมาถือส้มหน่อยมาถือส้มหน่อยไอ้กายตายไอ้กายตายไอ้กายหน่อย
ถือศพหน่อยไอ้นายนายเปลี่ยนนายเปลี่ยนนายซ้ำนายซ้ำ
อย่าถอยอย่าถอย
หลังปืนระวังหลัง
ขึ้นมา
ไปมันศพเพื่อนไป
มาศพเพื่อนไปดันขึ้นมาดิอย่าถอย
ไปยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
แลมโบขาวมัน
ดันขึ้นมาให้ยิงไฟก่อนได้ป่ะอย่าเพิ่งจับปืนได้ป่ะไฟไม่
ยิงไฟก่อนได้ไหมยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
ยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
น้อยมากเลยว่ะตรงกลางเรา
ไฟก่อนยิงไฟก่อนยิง
ดันไปเดี๋ยวดันไปกูถือ
ยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน อย่าให้เพื่อนเราซ้ำปี
มาซ้ำหน่อยเฮ้ยหลังบ้านเรามึงรีบซ้ำแล้วรีบออกเฮ้ยแล้วรีบถือศพ
โอ้โหไม่ตายเฮียเลือดเต็มหัว
ต้องยิงในไฟก่อนเว้ย เนี่ยศพมันน่ะมึงหยิบไปดิศพมันน่ะเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยอย่าโดนเอาเข้าบ้านนะ อย่าโดนเอาเข้าบ้านนะ เออมาวนหน่อยมาวนหน่อยสวยใครอะ ใครอะเอ้ยเอ้ย เย็บว่ะ
เออเอากลับบ้านเอากลับบ้านมา
โอ้โหไอ้เหี้ยเซน
ชิวชิวชิวแม่งกาก คุยไอ้เชี่ยกากไอ้ควายมึงจะฟอร์มแอคคุยเลยมึงไอ้เหี้ยพ่อพระเอกไอ้ควายไอ้เหี้ยพ่อพระเอกตัวปลอมไอ้ควายไอ้เหี้ยพ่อเอกจอมปลอมไอ้ควายเชี่ยเสี่ยวเชี่ยโง่
ปล่อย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  ผมเองพี่ผมเองไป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 
ไหว โอ้โห 4-5 ศพเลยว่ะ กีฬาเพื่อน ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ข้างนอกเป็นไง โอ้โหมาอีกศพ ได้ปะในไฟได้ปะ
ชิวชิวชิวก็สั่ง โอเคพี่โอเคโอเคพี่
คุณดูทำไมศพมันมาเรื่อยๆแล้วทรงไม่ดีเลยว่ะ
เยอะมาก
เฮ้ย บางบอลแม่งหัวแข็งเกินเว้ยไอ้เหี้ยผมตีเต็มกระบาลอ่ะเลือดออกหัวอ่ะ แม่งไม่ตายอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเจ็กอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเจ็กอยู่ไหนวะโอ้ยไอ้เหี้ยเจ็ก
ห่วย ไอ้สัจจุบแล้วเหรอวะพี่ตีมาเนี่ย
แม่รับเจ็ก
อะไร จบแล้วเหรอ คือเราโดนเหรอ
พี่รู้ชั้นสองพี่ชั้นสอง
สองห้องขวา
มีตลอเยอะ
ศพอยู่ห้องแต่งตัวศพอยู่ห้องแต่งตัว4-5 คนเลย6 คน ศพห้องแต่งตัว6 คนศพห้องแต่งตัว6 คนมาเอาหน่อยมาเอาหน่อยศพห้องแต่งตัว6 คน
มันไฟไวอ่ะ มันไม่มีโอกาสเกิดอากาศบ้านมันอย่างนี้แหละ
พี่ฟังพี่ศพห้องแต่งตัวครับศพห้องแต่งตัวครับใจเย็นนะใจเย็น ได้
ไม่เอาตัวประหยัด
เอาศพเอา
นะครับ
อันนี้เทลนะนี่เทลหรือเปล่าวะนี่เทลนะที่ลุงอุ้มอยู่อ่ะ นี่อยู่ข้างล่างเนี่ย
เอาสิอุ้มให้ทัก20เคสสิอะเอาสิ
นี่เห็นไหม
ตลอ30ด้วย ไม่พูดเยอะ
พี่มึงรีบเกิน
ขอพ้นก่อนครับหมอขอพ้นก่อนครับ ห่อเลยห่อเลยห่อเลยห่อ
เฮ้ยศพที่บ้านยังเหลือนะมาเอาดิศพที่บ้านยังเหลือ
เด้งอ๋อโอเค
พี่ไม่ต้องห่อก็ได้
เอ็มอยู่ไหนโอเคโอเค
ห่อนึงพี่ห่ออยู่ห่ออยู่
เพื่อนห่อ เพื่อนเล่นกับเพื่อน
ในบ้านเหลือสองศพมาเอาหน่อย หน้าบ้านสองศพมาเอาหน่อยหน้าบ้านสองศพ
โลเนี่ยโลเหลือสองศพมา
หน้าบ้านสองศพมาเอาหน่อยครับ
พี่โฟพี่โฟขึ้นพี่โฟ
อยู่ในบ้านต้องอุ้มแล้วล่ะ
มันไม่ได้เกิดไงเล่นบ้านมันก็อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ระเบิดบ้านไว้ก็แทบไม่มีโอกาสเกิดอ่ะ
ห่อเลยพี่รู้ห่อเลยห่อเลยห่อเลยต้องไป
ไอ้เคมึงจะอุ้มปะ
พี่อุ้มก็ได้พี่
ได้ครับเดี๋ยวผมลงย้อนให้
ไม่พี่โฉรอเปิดบ้านไม่ได้พี่